ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีสุนัขที่ซื่อสัตย์เช่นนี้ เพื่อรอรับเจ้าของที่ออกทะเลกลับมาบ้าน มันรออยู่ที่โขดหิน ริมทะเลมา5 ปี แม้ว่าจะลมแรงหรือฝนจะตก มันยังคงรออยู่ที่โขดหิน แต่สิ่งที่มันไม่รู้ก็คือ เจ้าของของมันกลับมาไม่ได้อีกแล้ว นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ต่างพากันสงสัยทำไมมันอยู่บนโขดหินตัวเดียว ผู้หญิงคนนี้เล่าว่า สุนัขอยู่บนโขดหินมาเป็นเวลา5 ปีแล้ว ไม่ว่าสภาพอากาศจะเลวร้ายแค่ไหน มันจะติดอยู่กับโขดหิน เมื่อหนาวมันจะนอนพิงโขดหิน แต่มันมักจะถูกคลื่นซัด มันคิดว่าที่นี่เป็นบ้านของมันเองหรอ เพื่อนบ้านเห็นมันน่าสงสาร มักจะนำอาหารมาให้สุนัขทุกวัน แต่เมื่อเห็นคนเข้ามาใกล้ๆ มันจะหันหลังกลับออกไปทันที คุณลุงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเทอาหารไว้ เพื่อไม่ให้มันอดตาย คุณลุงวางอาหารแล้วเดินออกไป สุนัขจึงกลับมาที่เดิมแล้วกินอาหาร ดูจากการเลียหินเหมือนมันไม่ได้กินอิ่มมานานแล้ว จากนั้นมันกลับไปนั่งบนหินเหมือนเดิม และมองไปข้างหน้าเหมือนกำลังรอใครสักคน เจ้าหน้าที่สงสัยจึงไปสอบถามคนในบริเวณใกล้เคียง แต่ทุกคนไม่รู้ว่าสุนัขมาจากไหน ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงนั่งอยู่ตรงนั้น โชคดีที่คุณป้าคนนี้รู้เรื่อง เล่าว่าเจ้าของมักพามันมาตกปลาที่นี่บ่อยๆ สุนัขมาวิ่งเล่นข้างๆอย่างมีความสุข แต่วันหนึ่งหลังจากเจ้าของออกทะเลตามปกติ แต่ก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย สุนัขคิดถึงเจ้าของมาก มันจะมาคอยอยู่บนโขดหินที่เจ้าของพามาประจำ รอคอยมาเป็นเวลา5 ปีเต็ม มันหวังว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเมื่อก่อน มีความสุขกับเจ้าของที่ตกปลาบนชายหาด คนในบริเวณใกล้เคียงก็อยากรับมันไปเลี้ยงที่บ้านเหมือนกัน แต่เพราะมันคิดถึงเจ้าของมากเกินไป มันไม่ยอมให้คนเข้าใกล้เลย ยอมรอตัวเดียวอยู่บนโขดหิน คอยรับลมฝนอยู่ริมทะเล ตอนนี้มันกลายเป็นสุนัขจรจัดที่น่าสงสารอยู่ริมทะเล แล้วเจ้าของมันหายไปไหน เจ้าหน้าที่พบคนที่รู้เรื่องอีกคน เขาโทรติดต่อลูกสาวเจ้าของสุนัข เขาบอกว่าเจ้าของหมาไปหาหมอเมื่อปีที่แล้ว เนื่องจากอาการป่วยแย่ลงอย่างกระทันหันทำให้เขาเสียชีวิตลง แต่สุนัขไม่รู้ว่าเจ้าของเสียชีวิตไปแล้ว มันยังรออยู่ที่ที่เคยตกปลาด้วยกัน กลายเป็นสุนัขจรจัดจริงๆ เพราะมันไม่มีเจ้าของดูแล สุนัขที่อยู่ใกล้เคียงมักจะรวมกลุ่มมารังแกมัน เพราะคู่ต่อสู้มีจำนวนเยอะกว่า ทุกครั้งที่เอาชีวิตรอดทำให้มันบาดเจ็บ มันไม่มีทางเลือกนอกจากนี้ แต่มันยังคงอาศัยอยู่บนก้อนหินนี้ ยอมถูกคลื่นซัดกระหน่ำ รอการกลับมาของเจ้าของ ผมเห็นที่นี่ก็รู้สึกสงสารชีวิตของมันเช่นกัน ในขณะเดียวกันก็เคารพความภักดีต่อเจ้าของของมันด้วย เจ้าหน้าที่เป็นห่วงความปลอดภัยของชีวิตของมันมาก จึงจัดกำลังเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือทันที แม้มีคน10 คนวิ่งไล่จับสุนัข แต่สุนัขอาศัยอยู่ที่นี่ตลอด ไม่เพียงแต่รู้จักพื้นที่เป็นอย่างดี แต่มีร่างกายที่คล่องแคล่วว่องไวอยู่แล้ว ไม่นานมันได้หายไปท่ามกลางฝูงชน และหายไปจากสายตาของพวกเขา เจ้าหน้าที่เพิ่งรู้ว่าจับสุนัขในพื้นที่แบบนี้ ไม่สามารถทำได้ เขาจึงหยิบปืนยาสลบของสวนสัตว์ออกมา ยืนในที่ที่สุนัขต้องผ่าน ยิงหนึ่งนัดเข้าไปที่หลังของสุนัข แม้ว่าฤทธิ์ยาจะไม่สามารถหยุดสุนัขได้ทันที แต่เจ้าหน้าที่ได้ติดตามสุนัขไป ดูมันวิ่งไปบ้านหลังหนึ่ง หลังจากนั้นยาก็เริ่มออกฤทธิ์ แล้วมันค่อยหลับไปล้มลงที่พื้น ชาวบ้านใกล้เคียงเล่าว่า นี่คือบ้านที่เจ้าของมันเคยอาศัยอยู่ บ้านที่เต็มไปด้วยวัชพืชนี้ เป็นบ้านที่ปลอดภัยของสุนัข เจ้าหน้าที่จึงได้ไปตรวจสอบสถานการณ์ของสุนัข แล้วพามันไปโรงพยาบาลสัตว์ สัตวแพทย์ตรวจร่างกายบอกว่ามันมีสุขภาพที่ดีมาก แต่เพราะมันจรจัดมาเป็นเวลานาน ร่างกายจึงขาดสารอาหารเล็กน้อย พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้หาเจ้าของใหม่ให้กับมัน ผู้ชายที่กำลังทำความสะอาดบ้านสุนัขอยู่นี้ คือคนที่จะรับเลี้ยงสุนัข ไม่นานเจ้าหน้าที่ก็นำสุนัขมาที่บ้านชายคนนี้ แม้ว่าที่คอจะมีโซ่เพิ่มมา แต่นี่จะเป็นบ้านที่ดีที่สุดของมัน ผู้ชายคนนี้ซื้อเนื้อสดมาทำข้าวต้มให้มัน หวังว่าน้องหมาจะอยู่ในความดูแลของชายใจดีคนนี้ และลืมความหลงใหลที่มีต่อเจ้าของเดิม แล้วมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเจ้าของใหม่อย่างมีความสุข สร้างความทรงจำให้สมบูรณ์ขึ้นมาอีกครั้ง